คอนเสิร์ตสุดท้าย Born Pink นะครับส่งสัญญาณว่าลิซ่าเนี่ยมีข่าวลือว่าจะไม่ต่อสัญญากับ วาย จี
อืม
นะครับเชื่อว่าแฟนๆ Blink เนี่ยก็จะจับตาเรื่องของการต่อสัญญาของของลิซ่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยหุ้นเนี่ยของทาง วาย จี เนี่ยตกตกลงไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับไม่มีทีท่าว่าจะขึ้นนะครับจนสัญญาเนี่ยมันจบไปจริงๆตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
ยังไม่มีการ confirm นะครับจากจากแหล่งข่าวไหนเลยนะว่าลิซ่าจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่
อืม อืม
นะครับ
ซึ่งสัญญาหมดแล้วจริงๆเขาต้องประกาศแล้วเนาะ
อ่าใช่
แต่เขาเงียบเลยอะ
แต่มีข่าวลือออกมานะครับบอกว่าจะย้ายไปอยู่ค่ายยักษ์ใหญ่ฝั่งอเมริกาอย่าง Universal Music
ค่ะ
อืม
เพราะว่าทาง Universal Music เนี่ย ดันโพสต์ภาพลิซ่าลง Instagram ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นภาพลิซ่าแบบอยู่ริมแบบริมทะเลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ริมเรียบริมหนองน้ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ
อ่า เนี่ยอันนี้
เออเนสเนส
เออใช้เขาน่าจะไม่อยู่หนองน้ำนะพี่
ทะเลสาบเรียกให้มัน
ทะเลสาบ
อ่าทะเลส
เท่ๆหน่อยทะเลส
ทะเลสาบ
าบ
แม่เออนะเนี่ยเนี่ย
าบเออนะ
ถ้าหนองน้ำต้องเป็กกี้ค่ะพี่พี่เพชร อ่า
<laughs> คิดว่าแม่น้ำเวล
อ่าประมาณ
ใช่
เออ
อะ
นั้น
ถ้าถ้าให้พี่ให้พี่คิดนะในในลักษณะของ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 เอ่อชื่ออะไรนะแบ็คเบ
พี่พจน์ว่าไง
แบ็คพิงค์ลิ
ลิซ่า
ลิซ่า
ซ่าครับ
อ่า
คือลิซ่าเนี่ยตามตามที่เราได้รู้จักเขามาเนี่ยเขาจะเป็นคนอกตัญญูเป็นคนรัก
ครับ
เป็นคนกตัญญู
ครอบครัว เออเออเป็นคน
เออเป็นคนกตัญญู
อ่า ถ้ากตัญญูต้องทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นคน
ขอโทษขอโทษพูดผิดเป็นคน
เป็นคนกตัญญู
เออ
กตัญญูรักครอบครัวรักพ่อแม่รักประเทศไทยเห็นว่า
อ่า ใช
แล้วเขาเขา
่
เขาน่ารัก
เขาเขาคือเป็นคนที่แบบว่ามีคนเป็นคนดังอันดับยี่สิบหกของโลกแล้วเป็นเป็นมียอดไลค์ถึงเก้าสิบเจ็ดล้านคนนะ
ค่ะ ค่ะ
ลงรูปไปจีกันทีมีคนไปไอ้นั่นถึงยี่สิบล้านพี่ว่าตามตามมันต้องมีมันต้องมีเบื้องลึกอะเบื้องลึกที่ลิซ่าเจอมากับบริษัทเก่า
ใช
ค่รับ
มันต้องทำให้เขาจำแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
อุ้ย พูดถึงเบื้องลึกมันก็มีข่าวลือพี่โพสบอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมเลยนะตอนที่อยู่ใน
เหรอ
วายจี
ใช
เนี่ยอั
่
อ่า
นนี้เป็นข่าวลือนะเป็นข้อมูลที่ไม่ยืนยันนะ
อันนี้เป็น เป็นข้อมูลจาก เอฟ ซีเขาที่เขามามาคอมเมนต์กันในเพจ
อ่า
มันมันเขาลิซ่าต้องต้องมีอะไรที่มัน
ต่างๆมีอะไรบ้าง
เขาบอกว่าชุด
จำอ่ะ
ชุดก็ได้ใส่ชุดเก่าๆซึ่งแบบเป็นชุดเก่าจากแดนเซอร์ค่าตัวก็ได้ถูกกว่าคนอื่นแล้ว
ใช่
อ่า
เวลาแบบว่าในโซลที่เขามีแบบไปออกรายการทีวีนู่นนี่นั่นลิซ่าเขาก็จะเป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยได้ไปบอกว่าไปย้อนดูได้เลยนะเขาอะไม่ไม่ค่อยได้ไปเลยนะออกงานน้อยมาก
ครับ
เออนี่นี่เดี๋ยวฉันก็แก้นิดนึงนะ กตัญญูไม่ใช่อกตัญญูนะฉันพูดผิด
ครับ
เออเขาพูดผิด
อ่าอ่าเดี๋ยว
มาโดนด้อม
คนเข้าใจคนเข้าใจคนเข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวด้อมเดี๋ยว เดี๋ยวทัวร์ลง
กตัญญูลิซ่าเป็นคนกตัญญู
เดี๋ยวทัวร์ลง
อ่านี่ไงมี
อ่า
ภาพเขาอะเขาเป็นคนที่แบบว่าน่ารักอะ
ค่ะ
น่ารัก
ค่ะ
มันต้องมีปัญหาที่แบบหนักอกจริงๆอะ
น่ารัก
นี่
อ่าไหนดูคอมเมนต์นี้สิ
ก็ ก็มีคนเขามาคอมเมนต์ว่ากว่าลิซ่าจะได้ใส่ชุดดีๆนั้นไม่ง่ายเลยย้อนกลับไปในช่วงที่มีทัวร์แรกๆคือบอกเลยว่าทุกคนได้เปลี่ยนชุดนะแต่ว่าของลิซ่าเนี่ยยังใส่ชุดเดิมและใส่ชุดซ้ำชุดเก่าอยู่แบบนั้นน่ะนับเออคือบอกว่านับกลับมาปัจจุบันแล้วก็คือดีใจนะที่ลิซ่าได้เปลี่ยนชุดทุกๆได้ทุกได้ทุกประเทศเวลาไปทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกโคตรสะใจเลยรอเวลานี้มานาน
อืม
อ่า
ก็คือไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เปลี่ยนชุด
ยังมีอีก
แล้วมีรอบนี้แหละที่ได้
อืม
ของพี่
คนคน
เปลี่ยนชุด
ยังมีอีก
คนก็ช่างสังเกตนะ
แต่ก่อนอื่นพี่บอสครับไมค์พี่ดับไปแล้วตอนนี้นะฮะนั่งทับหรือ
ฮะ
พี่นั่งทับ
เปล่านะครับอ่ะ
พี่มีปัญหากับไมค์นะเนี่ยพี่
นี่นี่นี่มี
ไม่ไม่ไม่ได้นั่งค่ะ
มีแฟนคลับนะครับบอกว่าได้รับการดูแลไม่ดีเท่าสมาชิกคนอื่นในวงเพราะว่าไม่ใช่คนเกาหลี
อ่า ค่ะ
เนี่ยอันนี้นะครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์จากแบบเหล่า เอฟ ซี ของทางลิซ่า
ค่ะ
นะครับ นี่
แล้วก็ทีนี้ วาย จี เขาก็ออกมาตอบโต้พี่เพชรจ้าเขาบอกว่าข่าวลือเรื่องลิซ่าเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาอะปฏิเสธงานจากค่ายเนี่ยไม่เป็นเรื่องจริง
ครับ อืม
ซึ่งก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะ เรื่องการต่อสัญญาจากค่ายเนี่ยก็คือยังไม่มีนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตอนนี้ก็คือสัญญาหมดลงแล้ว
อืม ใช่
หมดลง
แต่ว่าจะต่อกับค่ายหรือจะต่อกับค่ายอื่นก็ยังไม่มีข่าววี่แววนะ แต่สิ่งที่แฟนคลับเนี่ยบริงเนี่ยเขาจับตาจับสังเกตกันคุณผู้ชมคืออะไรไหมคือการไปทัวร์คอนเสิร์ตล่าสุดเขาบอกลิซ่ามีอาการเศร้าอย่างเห็นได้ชัดนะ
อ่า
อืม
ชัดเจนแฟนคลับว่าอย่างนั้นดูออก ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง